วิวข้างหลังนางนู้นนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะน้องนานุก็จะพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวนากันนะคะ ตั้งแต่เราปลูกข้าวกันมานานุไม่ได้พาพี่ๆทุกคนไปดูนากันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นานุจะพาพี่ๆทุกคนไปดูกันนะคะ ก็อยู่ข้างล่างนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าต้นข้าวที่เราปลูกวันนั้นโตขึ้นประมาณไหนแล้วนะคะ วันนี้อากาศก็แจ่มใสมากนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศนี้สุดยอดเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงนาแล้วนะคะ นี่นะข้ามบันไดนะคะ เดี๋ยวนั้นเราจะพาพี่ๆทุกคนไปดูข้าวที่ออกพวงนะคะ สวยมาก ตรงนี้ก็ยังเขียวชอุ่มอยู่นะคะกำลังตั้งท้องนะคะ ยังไม่ได้ออกพวงนะคะ แต่ทั้งนี้ออกพวงแล้วนะคะ เดี๋ยวนานุให้ดูนะคะ นี่มีเม็ดข้าวแบบสวยมากเลย ส่วนทางนี้ยังเขียวชอุ่มกำลังตั้งท้องปุ๊บๆอยู่นะคะนี่ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคนค่ะ ข้าว วิวข้างหลังนางนู้นนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกันด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนคะเรามาเจอดอกไม้ป่าด้วยนะคะสวย เดี๋ยวเราข้ามสะพานกันนะคะทุกคนคะนี่สะพาน แบบว่าสุดยอดมากเลย น้ำไหลแรงมากนะคะ ข้างหลังของเรา ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักพร้อมกันนะคะ เก็บผักแล้วก็กลับไปทำกับข้าวกันนะคะ เดี๋ยวฝนตกนะคะ นี่นะคะ ทุกคนคะผักชนิดแรกที่เราจะมาเก็บกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะหาลูกให้นะ นี่นะคะ ทุกคนคะผักชนิดแรกที่เราจะมาเก็บวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าดาคือซ่านะคะ นี่ ดาคือซ่านะคะ มีลูกเยอะมากเลยนะคะ นี่เลย เราจะเก็บแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้มาเยอะมากแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรากลับบ้านไป ผักแล้วก็ต้มจิ้มกับน้ำพริกนะคะอร่อยสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปเก็บผักอื่นต่อนะคะ ไปกัน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกาดกันต่อนะคะ ต้มประมาณนี้นะคะ ผักนี่อร่อยสุดๆเลยนะคะ ผักก็อร่อยแกงก็อร่อยนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ได้ผักกาดกันมาเยอะมากแล้วนะคะ นี่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ส่วนต้นอันนี้เขาจะเรียกว่า ปชโบนะคะ ไม่มาก็จะประมาณนี้นะคะนี่นานุไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกกันว่ายังไงนะคะแต่ต้นของเขาก็จะคล้ายๆต้นอ้อยนะคะแต่ว่ามันจะเล็กกว่านะคะแต่ว่ารสชาติเขานี่ก็จะหวานเหมือนต้นอ้อยเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนคะที่เมื่อกี้นานุบอกว่าเหมือนต้นอ้อยนะคะเดี๋ยวนานุจะให้ดูเนื้อข้างในของเขานะคะ นี่นะคะทุกคนคะเนื้อข้างในของเขาก็จะเหมือนต้นอ้อยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผักกันมาเยอะมากแล้วนะคะเต็งกุยเลยนะคะเดี๋ยวเรากลับบ้าน ไปทำอาหารกันนะคะไปกันเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ดูนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ได้เวลาทานข้าวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ใครสนใจมาทานข้าวกับนานุไหมคะ เดี๋ยวนานุขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย